ไม่กรี๊ดก็ไม่ออกไปอ่ะวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะ เอม เอ เอฟ ค่ะ
มองตาก็พอรู้ใจอยู่ ดูเธออยากบอกฉัน เจอเธอไม่เว้นวัน จนฉันเองเริ่มใจอ่อน แต่ยังเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บมันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม
ร้องได้ไหมคะ อะไรนะ
ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ หากเวลายังยังหัวใจของเรา มีกันและกันก็เพียงพอ พอเพียงในวันนี้ อะไรที่มากกว่าเวลาคงจะช่วยต่อ เก็บมันเอาไว้ก่อน อย่าเพิ่งใจร้อน เก็บมันคืนดีๆไปนานๆรู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอเปิดใจไม่ขอเปิดตัว ขอชวนในหัวใจ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก รักเธอ หากเวลายังยังหัวใจของเรา Yeah, this type of feeling you know I can hide that. จะขอเวลาสักนิด can you provide that? If I'm the one นานเท่าไหร่ก็รอนะ แต่ชีวิตมันสั้นอย่าปล่อยให้รอนาน Yeah, cause all I want is you now, you now. So just be patient and wait, cause love is never too late. So if it's meant to be, then it's you and me. รู้สึกดีที่มีเธอนะ รักที่มีให้กัน หากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉัน ช่วยรอสักนิดได้ไหม ขอบคุณค่ะ ขอเปิดใจ ยังไงก็พร้อมจะรัก รู้สึกดีที่มีเธ นะ รักที่มีให้กันหากว่าเธอมั่นใจคนนั้นคือฉันจับไหม ขอบคุณค่ะ ไม่ขอเปิดตัว ขอไม่ให้ หากว่าเธอคนเดิมจะไม่เปลี่ยนไป ยังไงก็พร้อมจะรัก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  รักคนอุดรเหมือนกัน ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้เป็นอะไรกันเหรอ <laughs> อุ้ยขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไรเอ่ย ขอบคุณค่ะ บูชาเหรอ อะไรนะ <laughs> ก็สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณมากเลย เพลงต่อไปก็ เรียกว่าจะเป็นเพลงประจำตัวไปแล้วก็ได้ เพราะว่าเป็นเพลงที่ชอบแล้วก็ร้องบ่อยมากๆเลย เพราะว่าวันนั้นเจอพี่สงกรานต์ก็บอกว่าพี่รู้ไหมหนูใช้เพลงพี่ตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย อะไรนะ บ้า ก็ไปฟังกันเลยดีกว่าค่ะ คงไม่ทันค่ะ ในแววตาที่เธอได้มองฉัน ทำให้รู้ว่านาฬิกา ไม่หมุนทวนกาลเวลา และทำให้รู้ว่าคงไม่มีหวัง ที่เธอได้ไปด้วยกัน ที่เราได้ต่างไปพร้อมกัน เคยฝันไว้สักวัน เธอจะเป็นคนคนนั้นในสิ่งนั้นรวมกับฉันสิ่งที่คนรักกันนั้นควรจะมีจากวันนี้ จนวันสุดท้าย แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยให้วันเวลาดีๆเป็นเพีย แค่ฝุ่นผง ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน โอ้โห ปล่อยฉันไว้คนเดียวที่ตรงนี้ ก็คงไม่เป็นอะไร ที่เธอได้ไปตามต้องการ เคยฝันไว้สักวัน เธอจะเป็นคนคนนั้นมีสิ่งนั้นร่วมกับฉันสิ่งที่คนรักกันนั้นควรจะมีจากวันนี้ จนวันสุดท้ายว่าไง ขอมือคนอกหักหน่อย ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยให้วันเวลาดีๆเป็นเพียงแค่ฝุ่นผง ทุกอย่างคงต้องเดินหมุนไป แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอกลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน ขอบคุณค่ะ
กล้อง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 
กรีดอีกกรีดอี
ขอบคุณค่ะ
ก กรีดอีก
เออ